สวัสดีค่ะกบอนุสราจันทรังสีนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้เราก็มาพูดคุยกันที่บ้านเลยนะคะกบก็จะบอกเรื่องราวต่างๆที่น่าตื่นเต้นนะคะกับการทำธุรกิจเครือข่ายค่ะเราก็จะมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะเราไปนั่งคุยกันในบ้านเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกบก็มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจสำหรับท่านที่เสียสละเวลาดูซีดีแผ่นนี้นะคะบอกได้เลยค่ะถ้าท่านดูจบนะคะท่านจะเข้าใจธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้ท่านมี Passive Income ได้นะคะวันนี้ในส่วนแรกนะคะกบก็จะนำซีดีของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะคะซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะคะมาให้ท่านได้ชมกันนะคะว่าคุณโรเบิร์ตคิโยซากินั้นท่านมีแนวคิดยังไงนะคะในการทำธุรกิจเครือข่ายนะคะซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับส่วนที่สองนั้นก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าจากบริษัท Jeunesse Global ค่ะซึ่งสินค้าของเรานั้นนะคะถือได้ว่าเป็นสินค้านวัตกรรมนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องราวของแผนการตลาดถ้าท่านได้ดูนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับแผนนะคะท่านจะรู้เลยค่ะว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นธุรกิจที่ทำให้ท่านเกษียณเร็วเกษียณรวยนะคะสำหรับช่วงนี้กบจะนำเสนอในเรื่องของ ซี ดี ของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิก่อนเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังถอยหลังเข้าคลองทั้งที่ทำตามกฎทุกอย่าง ทนทำงานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้ง อดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทำได้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน แต่บางอย่างไม่เข้าท่า กฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกล ระบบต่างๆกลับล้มเหลว คุณชักหน้าไม่ถึงหลัง เรื่องก้าวไปข้างหน้าเหรอไม่ต้องพูดถึง เกษียณแล้วเหรอลืมไปได้เลย ทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวันๆคุณอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่ง แต่มันก็ไม่เป็นผล แล้วที่เล่นตามกฎมาตลอด มันจะพาเราไปถึงไหน หากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่ เปลี่ยนค่านิยมบางอย่าง เปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้าง คุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึ่งที่เหมาะกว่าสำหรับคนที่อยากจะรวย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน นักลงทุนและนักเขียน ผู้ประสบความสำเร็จ โรเบิร์ต คิโยซากิ จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความมั่งคั่งอย่างได้ผลจริง คิโยซากิเป็นนักเขียนติดอันดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนลูกและเรื่องอื่นๆ งานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านเล่มทั่วโลก วันนี้คิโยซากิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณ ในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขา นี่จะเป็นข้อมูลที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำงานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณ ข้อมูลที่จะนำอิสรภาพมาสู่คุณได้ เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกัน และให้คำแนะนำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับ เพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น พ่อจนผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียน ทำการงานให้ดี หางานดีๆทำ ทำงานหนักเข้าไว้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักเก็บออม อย่าสร้างหนี้ แล้วก็มีแผนเกษียณอายุที่ดี นั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผม แต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าลูกไม่มีทางรวยจากการทำแบบนั้นหรอก เพราะไม่มีใครรวยได้จากการทำตามแผนนั้น แต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไม่ใช่หรือ ถ้าคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ สี่สิบ ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปี แล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทำไม และนี่ก็มีความหมายสำหรับคนที่หวังพึ่งแผนเกษียณอายุว่า หลังจากวันที่เราเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้น พ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคำแนะนำที่ไม่เข้าท่า และนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกัน แต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สำคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆ คือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสี่ด้าน แต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจ พ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง Employee หรือลูกจ้าง และพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขา ในฐานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือภารโรง พวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามาเป็นลูกจ้าง เพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคง อีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจ หรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า self employed หรือกลุ่ม S และอีกก็เช่นกันนะครับ พวกเขามีคำกล่าวเหมือนกันว่าถ้าอยากทำให้มันดีก็ต้องทำเอง S หมายถึงโซโล่ครับ พวกศิลปินเดี่ยว ชอบทำอะไรเองคนเดียว ที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสี่ด้านคือพวก B และสิ่งที่พ่อรวยเอ่ยถึงก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่ หรือ Bill Gates Forbes บอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักงาน ห้าร้อย คนขึ้นไป คำกล่าวพวกเขาต่างจากไป พวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆ เครือข่ายดีๆ และหาคนเก่งๆ มาช่วยทำธุรกิจ พวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเอง แต่ต้องการจ้างคนเก่งๆ มาบริหารแทน และส่วนที่สี่ของเงินสี่ด้านก็คือพวก I คือ I มาจาก Investor หรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขา คนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวย ในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละ ที่บอกผมว่า รู้ไหมโรเบิร์ต ลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทำ ดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าง ท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรทำนองนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่ารู้ไหมโรเบิร์ตถ้าลูกอยากจะรวยลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสำหรับท่านที่จะทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจ อะไรที่คุณเป็นเจ้าของมันเป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ทายาทรุ่นหลังได้ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทำงานหนัก พ่อรวยก็สอนว่าทำไมต้องทำงานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของและอาจจะถูกไล่ออกทุกเมื่อและนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนำให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุนและนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สำคัญ ในด้านนี้ของด้านเงินสี่ด้านคนพวกนี้ทำงานเพื่อความมั่นคงพวกเขาทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพในอีกด้านหนึ่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือพวกเขาต้องการอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทำงานอีกต่อไปพวกเขาไม่อยากต้องทำงานไปตลอดชีวิตดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทำงานหรือ passive income คือคุณทำงานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิต แล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะ เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะบริษัทเหล่านี้จะทำงานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณ และสร้างให้คุณร่ำรวยขอให้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณรวยนะครับแต่มันเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทำเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ชั่วชีวิต อีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ำมากไม่มีที่ไหนแล้วครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสำหรับคนที่ต้องการย้ายจากซีกซ้ายมาสู่ซีกขวา ผมแนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคือคุณสามารถเริ่มต้นได้ในราคาต้นทุนที่ต่ำและนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่าย ถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมเหล่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณหนึ่งปีสองปีหรือห้าปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้ มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วล่ะครับ ทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทำงานอีกแล้วหาไปทำไมล่ะครับผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทำรายได้มากๆแต่กุญแจสำคัญก็คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวยและนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่าย พวกเขาให้เวลากับคุณพร้อมด้วยการลงทุนที่ต่ำทำงานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สำเร็จ ทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจ มันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึงกระทำ แต่เขาบอกกันมาว่าทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสำเร็จที่แน่นอนนะ หลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่า จำได้ไหมครับว่าพ่อจนผอมจนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทำไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือบริษัทใหญ่ๆแต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นของเราไปทำไม เราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การเป็นลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสำหรับผมผมว่ามันดูเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทำงานเหตุผลในประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อหรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักงานชั้นยอดของบริษัทคุณแต่อีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะปลดคุณก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะมันฟังดูเข้าทีจนเกือบเกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางลัดอีกหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สูตรรวยทางลัดแน่นอนครับ คุณไม่สามารถทำมันสำเร็จเพียงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผมจำตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่งนั่นมันหลายปีมาแล้วตอนที่ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้จากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ดังนั้นผมจึงเข้าใจความกลัวนี้ดี สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำเอาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่า คุณไม่มีวันทำสำเร็จหรอก และก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่อย่าไปทำอะไรแบบนั้น ส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่าลุยไปเลยคุณทำได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือ พวกเขาจะให้การสนับสนุนแก่คุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดเท่าที่จะจำเป็นต้องใช้จนกว่าคุณจะสามารถย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้ แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝัน หนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือการเป็นนายของตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยว อย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุ่ม S คุณอยู่แบบตัวคนเดียวทำทุกอย่างด้วยตนเองหมดในขณะที่พวกฝั่ง B จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมจะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่ม S ก็คือสมมุติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลงและสมมติว่าถ้าอายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะเกษียณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทำงานไปตลอดชั่วชีวิตเพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลย ดังนั้นปัญหาประการหนึ่งของพวกกลุ่ม S ก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทำงานคนเดียวนั่นคือคุณอยู่คนเดียวอยู่ลำพังจริงๆนะครับส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมมากกว่าพวกเขาพึ่งผมได้และผมก็พึ่งพวกเขาได้ มันดูจะเป็นหนทางที่ฉลาดนะแต่การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยาก แล้วต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเอง ในฐานะที่มีคนอายุ เป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีเดิมๆ และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คน และนี่แหละทำให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิด อารมณ์และร่างกายเท่าที่จำเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวย ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมาก เป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุนให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอ แต่บางครั้งก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณก็ได้ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ วี ซี ดี นี้แก่คุณ
ค่ะที่ชมจบลงไปนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่คุณโรเบิร์ตคิโยสกิได้บอกแล้วนะคะ ว่าธุรกิจเครือข่ายนั้นจะเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเกษียณเร็วเกษียณรวยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นเลิศเลยนะคะ เป็นนวัตกรรม แล้วก็เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ ซึ่งในวันนี้บริษัท Jeunesse Global นะคะ ก็ภาคภูมิใจค่ะที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆขนาดนี้นะคะ วันนี้ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นสุดยอดขนาดไหนเชิญเลยค่ะ
Wouldn't it be cool if someone took a global leader in anti-aging and broke the mold? If someone took our best-selling products, backed with science, and kept its D N A, evolved it into everything any health product could dream to be? What if it could restore the body at the cellular level and fight premature aging, cleanse, rejuvenate, increase daily energy? Yeah, that would be cool. Introducing the reimagined and more evolved youth enhancement system the world has ever known. Jeunesse. We are redefining youth.
Aging. This is a topic that literally affects everyone. But what if there was a revolutionary solution? The answer? Stem cells.
Stem cells are basically our fountain of youth. This is what maintains our body's uh, reparative, regenerative abilities. As we age, every cell breaks down and needs to be re- replaced, and what replaces it is the stem cells.
By using stem cells, a company has developed a special growth factor complex that heals our cells and slows down the appearance of the aging process. The process begins with the search for the best stem cells in the human body. The stem cells are found within the body's fat layer. By using a sterile and specialized syringe, doctors extract a mixture of fatty tissue and a group of healthy stem cells.
Laboratory technicians then separate the stem and fat cells by using a centrifuge system. From here, the stem cells are placed in a petri dish and given food they need to grow. As the cells grow, they multiply quickly, filling in any gaps or holes. This is very similar to how the body heals wounds. During this phase, the stem cells release a chemical signal, or what is called a growth factor. Growth factors are the cell's language. This is how thousands of cells communicate, enabling each other to do one vital function: repair and regenerate tissue in the body. Growth factors are the critical ingredient used in a revolutionary youth-enhancing system developed by a global leader in this technology. The company is Jeunesse. The state-of-the-art product is Luminesce.
Stem cell technology is very important to medicine and to the cosmetic industry because it's allowing us to deliver to the body exactly the same growth factors, the same signals that it needs to repair and regenerate the tissues.
When Luminesce is applied to your skin, it's like the same process that the stem cells go through in the petri dish. Growth factors in the Luminesce products talk to your body's cells. The result? A healthier, much younger, better-looking you.
สิ่งที่ท่านได้ชมจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะกูบอกได้เลยว่าสุดยอดนวัตกรรมจริงๆนะคะ นอกจากสินค้าที่เป็นนวัตกรรมแล้ว เรายังมีแผนการตลาดนะคะ ซึ่งทำให้ท่านเกษียณเร็วเกษียณรวยได้ด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้คนที่จะมาถ่ายทอดในเรื่องของแผนการตลาดนะคะ ซึ่งอดีตท่านก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา สิบ ปีนะคะ ปัจจุบันก็ลาออกนะคะ เข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse นะคะ ตอนนี้เวลาปัจจุบันนี้มี Passive Income นะคะ ซึ่งเป็นรายได้ เจ็ด หลักค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ถ้าท่านพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับท่านได้ชมคลิปของโรเบิร์ตคิโยสกิไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ครับ ท่านได้ทราบแล้วว่าเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทวิธีการสร้าง passive เป็นยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวท่านลองมาดูระบบการตลาดของบริษัท Jeunesse นะครับเป็นระบบการตลาดที่ทันสมัยที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับครับก่อนที่จะมาฟังระบบการตลาดเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมเป็นใครมาจากที่ไหนนะครับครับผมธเนศวงศานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาสิบปีนะฮะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้านะครับก็เข้ามาทำธุรกิจ network full time นะครับ ตอนอยู่การไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็มีโอกาสมีรถเก๋งคันแรกในชีวิตนะครับรถเก๋งคันแรกในชีวิตเนี่ยซื้อมาราคา หนึ่งหมื่น บาทนะก็คือคันนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะครับครับ ถามว่ามาทำธุรกิจ network นะได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ แบบนี้เนี่ยจากธุรกิจ network ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ในการที่ท่านจะเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยในการเริ่มต้นนะเริ่มต้นอย่างไร เวลาต่อจากนี้เนี่ยไม่เกิน เจ็ด นาทีนะครับ ถ้าเกิดท่านตั้งใจฟังนะครับ ท่านจะได้ Passive Income เลข เจ็ด หลักต่อเดือนนะในการเริ่มต้นที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับบริษัทเจอเน็ตนะในการเริ่มต้นก็คือสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ค่าสมัคร สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ท่านจะได้เว็บไซต์ ท่านจะได้ประกันนะครับ ทีนี้ในการเริ่มต้นที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยมีอยู่ ห้า แบบนะ แบบที่หนึ่งก็เรียกว่าเป็นแบบ Member Basic Supreme Jumbo แล้วก็ Ambassador นะ แบบที่ดีที่สุดก็คือแบบ Ambassador แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่คิดว่าจะทำธุรกิจนี้จริงจังนะฮะ ท่านก็สมัครเป็นสมาชิกแบบ Basic นะ เอาสินค้าไปทดลอง หนึ่งเซตนะครับ ปกตินะแบบ Basic เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสองพัน แต่เป็นสมาชิกเนี่ยจะซื้อในราคา แปดพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านใช้ดีแล้วประทับใจแล้วเนี่ย ท่านจะทำธุรกิจจริงจัง ท่านก็มาอัปเกรดทีหลังได้ แต่ท่านจะอัปเกรดได้ไปสูงสุดได้แค่จัมโบ้ เป็นถึง Ambassador ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าจะทำธุรกิจจริงจังเนี่ย ท่านสมัครที่ดีที่สุดก็คือเป็น Ambassador ไปเลย เหมือนกับท่านได้ตำแหน่ง Sapphire ท่านได้ matching ลึก สาม ชั้นนาน หก เดือน ทีนี้ผลประโยชน์นะครับ ที่ทุกทุกท่านจะได้รับเนี่ยมาทั้งหมด เจ็ด ทางนะครับ ทางที่หนึ่งนะก็คือจะเกิดจากการขายนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใช้ดีดียังไง ท่านก็สามารถไปขายนะดียังไงบอกอย่างนั้น ท่านก็สามารถขายได้ คือที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนนะครับขายมียอดขายเยอะเนี่ยเพราะว่าทำแบบนี้ครับ ก็คือทำ before after นะก่อนใช้หลังใช้นะเจ็ดวันเดือนหนึ่งดีขึ้นยังไงนะหรือว่าสินค้าประเภทลดน้ำหนักเนี่ยนะก็ทำ before after นะก่อนใช้หลังใช้นะครับดีขึ้นยังไงนะครับครับ ผลประโยชน์ข้อต่อไปนะฮะเขาเรียกว่า fast start bonus นะฮะ fast start bonus ก็คือ ถ้าเกิดว่าท่านไปแนะนำใครก็ตามนะครับ เขาสมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าในราคาสมาชิก บริษัทจะให้ค่าการตลาดเขาเรียกว่า fast start bonus ท่านจะได้ fast start bonus ตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ ถึง แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อยู่ที่ว่าคนที่เราไปแนะนำสมัครแบบไหน นะครับ ส่วนผลประโยชน์ข้อที่สามนะครับ เขาเรียกว่า team commission นะ ท่านจะได้ลึก infinity นะยอดขายลึก infinity ทั้งซ้ายขวานะจะจ่ายเป็นเป็นระบบ cycle เป็นระบบการตลาดที่ทันสมัยที่สุดในโลกปัจจุบันนี้นะนับคะแนนซ้าย สามร้อย หกร้อย ก็เท่ากับหนึ่ง cycle หรือกลับข้าง หกร้อย สามร้อย ก็ได้นะครับ cycle เนี่ยจะได้เท่ากับ สามสิบห้า เหรียญหรือ ห้าสิบ เหรียญอยู่ที่ว่าท่านรักษายอดแบบไหน ถ้ารักษายอดแบบ สามสิบ คะแนน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะได้รอบละ สามสิบห้า เหรียญ ถ้ารักษายอดแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนนะ ท่านก็จะได้รอบละห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญเนี่ยนะครับก็ประมาณ week เล็กเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ week เล็กไม่มี business title นะครับไม่มีบล็อกโครงสร้างนะหนึ่งศูนย์ธุรกิจท่านมีโอกาสได้ถึงสี่ล้านกว่าเฉพาะรายได้ข้อนี้อย่างเดียวนะครับผมมีตัวอย่างนะ cycle ของผมให้ท่านดูนะ cycle ของผมเนี่ยนะท่านดูนะ มีตัวอย่างให้ดูหนึ่งปีเลยนะหนึ่งปีมีเริ่มนะเจ็ดร้อยกว่าพันกว่านะจนถึง สองพันสี่ร้อย cycle ต่อเดือน นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างตัวตัวอย่าง cycle จริงของผมเลย นะครับผมมีข้อต่อไปเขาเรียกว่า matching นะ matching เนี่ยท่านจะได้ลึกถึงเจ็ดชั้นท่านจะได้ชั้นลูก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ท่านจะได้ matching กี่ชั้นเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนแผนการตลาดนะ matching ของ Jeunesse เนี่ยที่ดีมากๆคือโตสายเดียวเนี่ยท่านมีโอกาสมีรายได้นะหลักแสนหลักล้านต่อเดือน นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีตัวอย่างนะคนบางบางคนเนี่ยนะโตสายเดียวอย่างเช่นนะโรเบิร์ตนันนะครับมีทีมงานเนี่ย work อยู่แค่คนเดียวปัจจุบันนี้มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านนะโรเบิร์ตนันอยู่ที่อเมริกา นะครับครับ ส่วนผลประโยชน์นะครับ จะจ่ายทุกอาทิตย์นะฮะ เดือนหนึ่งออกสี่ครั้งนะจะออกทุกวันศุกร์นะอันนี้เป็นตัวอย่างรายได้จริงๆของผมเลยนะอันนี้เป็นเดือนสิบเอ็ดนะเดือนสิบเอ็ดก็มีรายได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าเหรียญนะคูณได้สามสิบห้าก็ห้าล้านกว่านะเดือนสิบสองนะก็ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าเหรียญนะ อันนี้เป็นเดือนสิบสองนะครับครับ ผลประโยชน์ข้อที่ห้านะฮะก็เรียกว่า one time bonus นะครับ one time bonus เป็นรางวัลเงินสดนะครับตั้งแต่ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะต่ออันนี้เป็น one time bonus นะครับครับผลประโยชน์ข้อที่หก สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกนะครับท่านจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกท่านต้องมีตำแหน่ง Diamond and Up ปัจจุบันนี้เนี่ยยอดขายทั่วโลกเดือนหนึ่งเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบล้านนะฮะ ยอดขายทั่วโลกเดือนหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบล้านท่านเหมือนกับมีหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนของบริษัทนะครับผลประโยชน์ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือ ท่องเที่ยวต่างประเทศท่านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศฟรีกับ Jeunesse อย่างน้อยปีละสองครั้งที่ผ่านมานะมีคนที่ประสบความสำเร็จนะเริ่มต้นเป็น member ก็มีนะเป็นจัมโบ้เป็น ambassador นะ เริ่มต้นประสบความสำเร็จมีรายได้รวมเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านเนี่ยตอนนี้มียี่สิบเจ็ดรหัส เป้าหมายปีห้าหกเนี่ยเราจะมี millionaire มนุษย์เงินล้านนะสามร้อยรหัสในประเทศไทย นะครับท่านไม่ต้องกังวลท่านไม่ต้องกลัวท่านไม่ต้องมีประสบการณ์ท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะเรามีอะไรครับเรามี System เรามีระบบ เพียงท่านเรียนรู้วิธีการเคลื่อนทีมงานเข้าสู่ระบบนะให้มากที่สุด ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้ Passive Income เลขเจ็ดหลักต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะโอกาสมาหาทุกท่าน แต่โอกาสนี้จะผ่านไปหรือไม่อยู่ที่ท่านตัดสินใจเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอติม ถ้าไม่รีบกินมาละลาย สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์บอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน บอกหลงทางเสียเวลา ถ้าหลงไปแถวรัชดาให้รีบมาที่ Imperial Big C ชั้นสามด่วน แล้วท่านจะโชคดี ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้ Passive Income เลขเจ็ดหลักต่อเดือนที่เจอเน็ตขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ ถามว่าทำไมผมมาทำธุรกิจ network อดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ ธุรกิจอย่างอื่นต้องลงทุนสูงนะ ความเสี่ยงก็เยอะนะครับ ต้องมีประสบการณ์ต้องมีความชำนาญนะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมมาทำธุรกิจ network นะ สิ่งที่ผมชอบมากๆคือ Passive Income เลขเจ็ดหลักต่อเดือน ถามว่าวันนี้เนี่ยทำไมผมเลือก Jeunesse เพราะว่า ผมดูห้าข้อครับ ข้อที่หนึ่งคือเจ้าของเป็นมืออาชีพ สอง แผนการตลาดทันสมัยที่สุดในโลก จ่ายเป็น cycle จ่ายเป็นรายวินาที สาม สินค้านวัตกรรมนะหนึ่งเดียวในโลกนะ สี่ timing ดีมาก ห้า นะระบบนะเรามีระบบนะ บางคนที่ไม่เก่งไม่มีประสบการณ์ เพียงเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนทีมงานเข้าสู่ระบบก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านดู ซีดีนี้แล้วเนี่ยท่านพยายาม ติดต่อผู้ที่นำซีดีมาให้ท่านนะฮะแล้วท่านจะโชคดี
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ท่านดูซีดีแผ่นนี้จบแล้วนะคะ กบเชื่อว่าสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือโทรศัพท์กลับไปหาผู้ที่นำซีดีแผ่นนี้มาให้ท่านค่ะ เพราะว่าอันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านนะคะ โอกาสดีๆมักจะมาหาเราตอนที่เราไม่พร้อมนะคะ และโอกาสดีๆก็จะมีมาหาเราไม่บ่อยค่ะ เพราะโอกาสดีๆนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ผ่านเลยไป วันนี้นะคะกบเชื่อว่าทุกๆท่านนะคะ คงได้รับข้อมูลแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับบริษัทสินค้าแล้วก็แนวคิดนะคะ วันนี้โอกาสดีๆนั้นนะคะ มาหาท่านแล้วนะคะ สิ่งที่กบจะฝากไว้ว่าเราจะพบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ